สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีตัวอย่างตุ๊กตา หกสิบ บาทมาให้ดูนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์ประมาณ สิบสองถึงสิบหก นิ้วเลยค่ะ อ้าว ในแบบโฆษณาหน่อยลูก โชว์หน่อย นี่นะคะ อ๋อ จะถือตัวที่ตัวเองชอบเหรอ อ่ะ ตัวอื่นด้วย เอาตัวอื่นด้วยลูก นี่นะคะ เห็นในแบบไหมคะ ไหนไหน ไหนดูสิ อันนี้นะคะวันเสาร์ช่วยมาม่าขายของค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ ไหนคะ โอ้ อ่ะแล้วแล้วแล้ว อันไหนบ้าง อันไหนบ้าง สนใจสามารถสั่งได้นะคะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ อันนี้เด็กๆเห็นตุ๊กตาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ใครสนใจของไปแจกสั่งได้เลยนะ อันนี้เป็นงานทำสะอาดพร้อมขายแล้วนะคะ ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชอบตัวไหนที่สุดให้เลือกมาสองตัว ไหน ชอบตัวไหนที่สุด ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้
อ่ะ กับอีกตัวหนึ่งค่ะ ให้เลือกอีกตัวหนึ่งค่ะ ให้อาเฮีย ตัวนั้นมีเสียงเพลงด้วยเนาะ ไดโนเสาร์สีชมพูอ่ะ นู่นนู่นนู่น ม้าทับอยู่ สีชมพู อ่ะ ชอบสองตัวนี้เหรอ โอเค สวัสดีครับด้วย ครับ โอ้ อ้าว อุ๊ย เสียงอะไร เสียงอะไรเมื่อกี้ตัวไหนมีเสียง เนี่ย เด็กๆเห็นตุ๊กตาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กดที่ลูก เสียงเปียโน บางตัวก็จะมีเสียงแบบนี้นะ แอะ
มาลุงคออันนี้อืม
กดตรงไหนลูก
นอนเลยได้ไหมแค่ทอดมันเนี่ย
ครับ ได้ครับ กอดเลยลูก กอดเลย ชอบก็กอดเลย
เอาขึ้นไปข้างบนแหละ
<laughs>